เป็นการแสดงของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านโนนหนองบัวนะคะ ซึ่งจะมาในชุด ห้อยใจบั้งไฟศูนย์ค่ะ ชุดการแสดง ซึ่งในมื้อนี้นะคะ มีการแสดงมามอบให้รับชมรับฟังนะคะสองผลงานเพลงนะคะ ห้อยใจบั้งไฟแสนกับเอาเป่าเอาบ่อนะคะ
ใจคำคอนยืนน้ำตาไหล
สนใจเบิ่งอยู่ข้างหลังเลย <laughs> เออ ทั้งหน้าแนมท่านผู้ชมเฮา
บั้งไฟวิมานสวนแทน แงนเบิ่งองค์นาค
ซึ่งผู้ควบคุมการแสดงนะคะ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลดอนใหญ่ นายนวลหงษ์ พรหมดาวค่ะ นักวิชาการศึกษา นายชาค่ะ
ฮอนนี่ล่ะ ฮอนดู เออ
ฮอดบุญเดือนหกยามฝนตกค่ำคืน น้องได้ยืนสะอื้นจนใจเจือนหนาวคักแท้น้อ บ่เห็นผู้บ่าวให้ยาวๆ ตัวน้องมารอ บ่รู้ตัวน้องบ่ เจ้าผู้ต่อตะละลอลอน้อง เหลียวเบิ่งคนฮ้อง เสียงจวดจูดบั้งไฟแสน น้องได้ยืนมองเห็น แนมเบิ่งแผ่นพื้นก้อนขีบฟ้า มันเชื่อบ่ได้ สาดผู้สายอ่อนคำวาจา สักแม่น้ำทั้งหา มาบอกสัญญาให้เฮาคืนน้ำ เสียงดังปัง ดังปัง ดังปัง กะละว่าดังปัง อีมาลุมบุมบามคนวิ่งสนั่น เสียงดังปัง อีมาลุมบุมบามคนวิ่งสนั่น พุ่งทะยานไฟแตกอยู่ห่างก็เลยย่านสาย คือจังไอ้ตู้ใส่ต้นใจ เจ็บคักหลายน้องละคักคักหลาย พี่ใจลืมน้อง เสื้อของน้องน้องคำบอกของคนพ่อกระเทินอย่าบอกให้นางเศร้าห่วงหา เห็นบั้งไฟแสนตั้งท่า สาม สอง หนึ่ง ไป อยากผูกหัวใจใส่บั้งไฟลอยไป
นะพี่น้องในนั้น สิขอสัญญาฮักจริงแท้ สิขอสัญญาฮักจริง ฮักจริงแท้ เอาฮันนี่เอาหยังเอาบอกลูกไผ่นอขึ้นมาสวยแท้ละนะมางามแท้ละน้องแท้ละน้องละมีแฟนเราไปยังมีเราไปละมีแฟนเราไปเอาไหมคนรอซ้ำอายเอาบอกมักบอกเอาไหมเอาเปล่าผิวขาวขาวสูงยาวหน้าตาโทปานมาเป็นตาบอนซ้อนสะกดแต่ยังละอ่อนเอ็นตาสิกอเริ่มต้นก่อนเอ็นลาแน่เราจะกอเริ่มต้นก่อนเดี๋ยวนี้นะว่าเรามีแฟนเราไปมีเราไปเรามีแฟนเราไปมีเราไปเรามีแฟนเราไปเอาไหมคนรอซ้ำอายเอาได้บ่ละนะเอามาน้องเอามามาเป็นภรรยาของพี่ได้ไหม พี่จะพาไปขึ้นรถไฟโยกพี่จะพาไปขึ้นรถไฟไล่ไปไล่ไปไปตั้งถึงบางกอกถึงพี่จะเป็นคนบ้านนอกภาษาไปบางกอกพี่ไปประจำเด้อไปน้ำพี่บ่ละน้อง ไปน้ำพี่บ่ละน้องอาศัยว่าในสมองพี่สิพาไปเที่ยวบางกอกคนเดียวพาไปใส่กะได้ในใจมีอายในนั้นน้อยในแล้วนะพี่น้องในนั้นใน นะพี่น้องในนั้นนาสิขอสัญญาหักจริงแท้สิขอสัญญาหักจริงแท้ หักจริงแท้
พัฒนาเด็กเล็กองค์การบริหารส่วนตำบลดอนใหญ่ค่ะ
ของไผนอนี่ครับของไผนอเชิญคู่เนี่ยคู่เนี่ย
ของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กองค์การบริหารส่วนตำบลดอนใหญ่ค่ะ ซึ่งจะมาในชุดการแสดงสุขสันต์วันลอยกระทงค่ะ
วันเพ็ญเดือน12 น้ำก็นองเต็มตลิ่ง เราทั้งหลายชายหญิง สนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยกระทงกันแล้ว ขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง
ค่ะการแสดงของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กองค์การบริหารส่วนตำบลดอนใหญ่ค่ะ อำนวยการแสดงโดยท่านนายกนวลหงษ์พรมดาวนายกองค์การบริหารส่วนตำบลดอนใหญ่ค่ะ
เราทั้งหลายชายหญิง สนุกกันจริงวันลอยกระทง
นายชนกรทิตสารนักวิชาการศึกษาปฏิบัติการ รักษาราชการแทนผู้อำนวยการกองการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมค่ะ
ครับตอนนี้ก็กำลังลอยกระทงเลยครับพี่น้องนะครับไปมีกระทงไปลอยนะครับศึกษาได้พี่น้องเด้อครับ ลอยกระทงน้ำกันนะครับ
ครูนภาพรพรมดาวค่ะ คุณครูอรไทยภูอ่อน คุณครูรัตดาวันแสงทอง คุณครูอภิญญาบุรมาศและคุณครูเพ็ญพยอมศรีวเสาค่ะ
เอาหันนี้เอาหยังเอาบอกทะลุไผ่นอขึ้นมาสวยทะละนางมางามทะละน้องทะละน้องละมีแฟนแล้วไป มีแล้วไปละมีแฟนแล้วไป เอาไหมคนรอสักอาย เอาบอกมักบอกเอาไหมเอาเปล่าผิวขาวขาวๆสูงยาวอาดลาดฟ้าทั่วปานมาตั้งแต่วันซอนสักคนหนึ่งตั้งแต่ยังหลาอ่อนตั้งแต่น้อยที่พอดมก่อนเห็นแต่น้อยที่พอดมก่อนเดียวนี้งามหมดละมีแฟนแล้วไป
มีละไปมีแฟนละไป
มีแล้วไปละมี